ตำรวจพร้อมให้การสนับสนุนการปฏิบัติงานของทหารแต่การดำเนินการเชิงยุทธการก็ต้องอยู่ภายใต้การสั่งการของฝ่ายทหารและก็การปกครองทางกฎหมาย ที่ตำรวจพยายามจะเข้าการเจรจา แต่ก็ต้องการที่เจรจาด้วยแต่ก็เจรจาไม่ได้ ต้องออกหมายมาบังคับใช้ค่ะ เพราะเหตุดังกล่าวประเทศแห่งนี้ไม่ใช่พื้นที่พิพาทนะคะ ผบตรย้ำว่าการสั่งการบุคคลอำนาจพื้นที่เป็นอำนาจและการปฏิบัติตามของทหารแต่ตำรวจก็พร้อมให้การสนับสนุนด้านการรักษา การ ก็ได้มีการ
มานะครับพี่น้องซีเทศต่างประเทศนะพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องขนมจีนค่ะพี่น้อง ขนมจีนกะทินะพี่น้องซื้อเข้ามานะพี่น้องขนมจีนกะทิ อ่าเขาตำเนื้อปลาใส่พี่น้องก็มีลูกชิ้นสี่ลูกนะพี่น้องซื้อเข้ามา เด้อพี่น้องเทศต่างประเทศนะครับพี่น้องเป็นถาดอีกแล้วพี่น้องถาดอีกแล้ว ทานขนมจีนบ่อยนะพี่น้องเนาะ คนก่อนพี่น้องคนก่อน คนก่อนนะครับพี่น้องน้ำยากะทิค่ะพี่น้องเนื้อพี่เนื้อปลา แล้วเขาก็ใส่ ลูกชิ้นให้เราสี่ลูกนะพี่น้อง เห็นเป็นเนื้อปลานะพี่น้อง อืม นี่พี่น้องมาเด้อพี่น้องเทศต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องท่านใดที่ว่ามาแล้วตอบช้าโทษภัยนะพี่น้อง คอมเมนต์มันหายแล้วพี่น้องไม่รู้มันหายได้ยังไง ดูจนจบแล้วพี่น้องมันก็ไม่ไม่เห็นเลย ถ้าไม่ได้ไปก็คือว่าคอมเมนต์หายนะพี่น้องเอ้ยเหนื่อยกับ YouTube เหลือเกิน หายอีกแล้วพี่น้องไม่รู้ทำยังไง ปล่อยงั้นแหละพี่น้อง เดี๋ยวคงจะดีขึ้นเองพี่น้องถ้าดีขึ้นเลยจะตามไปนะพี่น้อง บางทีพี่น้องมาแล้วแล้วตามไปดูจนจบอ้าวกลับมาคอมเมนต์หายอีกแล้ว โอ้เป็นบ่อยเหลือเกินพักนี้ แต่ก่อนไม่เคยเป็นเลยนะพี่น้อง เคยเป็นครั้งหนึ่งละนานมาแล้วสองปีที่แล้ว เป็นอีกแล้วพี่น้อง แม่ก็ยังไม่พ้นคนสร้างรายได้เลยเป็นอีกแล้ว โอ้ เดี๋ยวชิมกันนะพี่น้องเป็นยังไงมาชิมเลย ชิมชิม อืม แล้วเป็ดน้องน้ำพริกใส่หน่อย เอาพริกป่นใส่หน่อยนึง เอาพริกป่นโรยหน่อยหน่อยนะพี่น้อง มืดเลยน้องสองทุ่มละเปิดไฟไฟมันอยู่ไกลมันเลยสว่างสว่างใส่แค่นี้พอพี่น้องใส่เยอะได้ ใส่หน่อยเดียวพี่น้องใส่หน่อยเดียว แล้วก็เอาน้ำปลาใส่หน่อยพี่น้อง อ๋อเดี๋ยวเค็มพี่น้อง จืด ใส่น้อยเดียวพี่น้องใส่น้อยเดียว ผักเครื่องเคียงเขาก็มีพี่น้องมีมีต้นทานตะวันต้นต้นอ่อนนะพี่น้อง มีผักบุ้งมีผักกาดขาวพี่น้องมีมะเขือเปราะลูกเล็กๆนะพี่น้องผักชี แล้วก็ถั่วพี่น้องถั่วฝักยาวแตงกวา ก็กระหลำนะพี่น้องกระหลำหั่นแล้วแต่ว่าอ่าผักกาดขาวไม่ได้หั่นนะพี่น้อง ถั่วงอกพี่น้อง ผักเยอะแยะเลย แล้วพี่น้องเด้อแซ่บหลายพี่น้อง เบิ่งคุณนะ ใส่น้ำจิ้มเยอะมันดูน้ำยาหมดแล้วพี่น้องแต่เจ้านี้ทำน้ำยาอร่อยนะพี่น้อง ตรงว่าอร่อยนะพี่น้องอืม อืม เปิดทีวีด้วยลูกพี่น้องได้ยินเสียงทีวีไหมลูก ลูกชิ้นพี่น้องอืม ชิมใหม่พี่น้องชิมใหม่ อืม อืมเสือเปาะพี่น้อง อันเนี้ย พริกพี่น้อง อืมทานกลับด้วย เอาม้วนม้วนนี้เลยพี่น้องอ่ะม้วนเนี่ย ม้วนนี้เลยพี่น้อง อืม ดูพี่น้องแซ่บ อืม อืม ยอด อืม พริกหยวกก็เผ็ดเหมือนกันนะพี่น้องเนาะ คนตามตอนเนี่ยม้วนนี้นะพี่น้องม้วนนี้เลยนะอืม เราม้วนอย่างนี้นะพี่น้อง อืม ผักบุ้งจีนนะพี่น้องอร่อยนะอืม
นี้เนี่ยต้องบอกว่า ยาวใช่ไหมคะทางด้านของพื้นที่
เปิดทีวีด้วยพี่น้องได้ยินหรือเปล่า อืม ถั่วงอก ก็ลืมบอกมีผักชีลาวด้วยพี่น้องนะว่าอันนี้มันเอามาจากร้านเขานะ มันเหลืองละ อืม เออน้อง มือด้วยนะพี่น้องมือด้วยโทษอภัยด้วยพี่น้องทานมิสภาพ บนโต๊ะ เช็ดมือกันพี่น้องไหม กินมือด้วยกินช้อนด้วยน้องอ่ะเช็ดก่อน ยาเยอะน้องมันดูดไปหมดแล้ว ไข่ขนมจีนเยอะ อืม ผักบุ้งนี่อ่อนนะน้อง มาทำเนื้อปลาข้นนะพี่น้อง อืม หมดเลยพี่น้องต้นพันธุ์วันอ่อนๆอืม ม้วนม้วนพี่น้อง อืมกินอย่างนี้เลย ทางร้านนี้ขนมจีนอร่อยมากนะพี่น้อง กินด้วยทานด้วยนะพี่น้อง <laughs> อร่อยมากนะพี่น้อง เจ้านี้ทำยาอร่อยมากข้น ตำเนื้อปลาใส่เยอะให้ลูกชิ้นแค่สี่ลูกเอง อืม อืม เหลือแก่พี่น้อง ผักชีพี่น้อง อืมผักชี ผักชีด้วยพี่น้องลืมบอกพี่น้องผักชีด้วย อืม ใบเนี่ยมันอ่อนพี่น้องนี่ผักบุ้งมาม้วนนี้เลย อืม สับ อร่อยมากเพื่อน เออแล้วเลิกงานมาเราไปทานข้าวแล้วก็ทานอร่อยนะพี่น้องแต่ทานทานข้าวเราคงทานไม่ลงหรอกพี่น้อง ทานแทนข้าวเลยนะ อืม อืม ต้นทานตะวันอ่อนซื้อมาถุงหนึ่งพี่น้องจากเซเว่น อืม แป๊บไปหนึ่งมันเผ็ดอยู่นะพี่น้อง อืมยอดพี่น้องเอ้ย กัดขาวขายไม่ออกเลยเนี่ยอืม ทำไงอ่ะ กัดขาวพี่น้อง แล้วก็ ต้นตาลตะวันออกเอ้ยต้นต้นอ่อนของทานตะวันนี่เรามาทานขนมจีนเนี่ยอร่อยจริงนะพี่น้องเนาะ อร่อย กินไปกินมาเผ็ดเด้พี่น้อง <laughs> ไว้ ไปทานไปทานมามันก็เผ็ด อืม อืม ผักนี้เลย อืม แซ่บเลยพี่น้อง เบิดถาด แซ่บอีหลีเหรอ จะมีเสียงเข้าใน โทรศัพท์หรือเปล่าไม่รู้พี่น้อง ชิ้น อร่อยมากพี่น้อง หมดเลยแหละพี่น้อง อืม ไปเลยนะคะพี่น้อง ฝากพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด subscribe กดติดตามนะคะพี่น้อง ไปเลยค่ะพี่น้องบ๊ายบายเดี๋ยวไปเล็มหลังไมค์ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ